สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ คุณแพรวนะคะก็ได้มาออกรถ Mustang นะคะ สองจุดสาม EcoBoost แล้วก็แต่งเต็มแน่นๆเลย แล้วก็ซื้อคันนี้กับเราเป็นคันที่เท่าไหร่แล้วคะคุณแพรว
ครั้งที่สองค่ะ
คันที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ยังไงบ้างไอ้คันแรกเป็นเป็นรถรุ่นไหนคะ
เป็น Alphard ค่ะ
เป็น Alphard นะคะ แล้วก็กับการบริการที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะคุณแพรวของของ เอ อี วาย
อืมบริการหลังการขายถือว่าโอเคมากค่ะพี่
ค่ะ ก็เลยซื้อเป็นคันที่สองเลย
ใช่ก็เลยแบบต้องมาอุดหนุนอีก
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณแพรวนะคะ ก็เห็นว่าอันนี้เนี่ยก็คือติดตามกันมานานแฟนคุณแพรวเป็นคนติดตามพี่เอ๋ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะแพลก็ติดตามเหมือนกันติดตามในเพจใช่ค่ะพี่ใช่
อ๋อคุณแพรวก็ติดตามอยู่ใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะดูจากที่ไลฟ์สดดูจากอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพอมาใช้บริการทุกอย่างเนี่ยตรงปกไหมคะ
ตรงปกค่ะประทับใจมากค่ะพี่
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตทำพิธีส่งมอบนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆพาชมรถนะคะแล้วขับเอาผาดเป็นยังไงถือว่ารถจุกจิกไหมคะ
<laughs> ไม่ค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่
ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วเก่งมากนะคะปีกว่าก็ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว <laughs> มาสอยคันใหม่เลยค่ะอันนี้เขาก็บอกว่าอยากแรงเชิญทางนี้นะคะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณแพรวนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณแพรวด้านนี้ค่ะ นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณแพรวและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบ
ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยนะคะ
อืมขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับสีแดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีมงคลสำหรับเดือนนี้เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของตรุษจีนคุณแพรวลองเบิ้ลยัง
ยังค่ะยัง
เอานะสักหน่อย
ไม่ไม่ดีกว่า
สักหน่อยไหม <laughs> สักหน่อยไหมคะให้ท่านผู้ชมดูไหมคะ <laughs> ค่ะ
ได้ให้พี่เอ test ไหม
อ่ะได้ไหม
ได้ให้พี่เอ test เลย
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวพี่ลอง test ดูให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเอาเอาโบออกเลยนกยุงอ่าสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นตัว สองจุดสาม Eco Boost นะคะ High Performance นะคะที่ สองพันสามร้อย ซีซี นะคะเครื่อง Eco Boost ซึ่งเป็นเครื่องลิขสิทธิ์ของ Ford นะคะที่อัจฉริยะนะคะแล้วก็รีดแรงม้าได้ถึง สามร้อยสามสิบ แรงม้านะคะสำหรับตัวนี้ก็อยากแรงเชิญทางนี้เหลือจัดรายการนะคะเพียงแค่สองคันเท่านั้นด้วยราคาเริ่มต้นที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้มีทั้งโช้คไฟฟ้าน้องน้องแพรมาดูทางนี้เลย ขอกุญแจรถด้วย อ๋ออยู่ข้างในนะคะก็สำหรับคันนี้นะคะก็ใส่มาเต็มเลยนะคะเบาะ Recaro แสดงว่าน้องแพรวเป็นคนขับรถเร็วปะ
ก็ นิดนึง
นิดนึงนะคะอันนี้อันนี้ได้ได้ดั่งใจเลยล่ะค่ะได้ตามเท้าเลยนะคะดูเบาะ Recaro หน่อยค่ะนะคะค่ะอันนี้นะคะก็เป็นเบาะนักแข่งนะคะแล้วก็เป็นรถสองประตูนะคะที่บอกเลยว่าไม่เห็นแก่ตัวเพราะว่ามันมีสี่ที่นั่งเห็นว่าน้องแพรวก็มีน้องอ่ามีมีลูกหลายคนด้วยใช่ไหมคะก็สามารถที่จะพาเด็กๆนั่งข้างหลังได้ด้วยนะคะก็เป็นรถที่ไม่เห็นแก่ตัวสองประตูแต่มีสี่ที่นั่งนะคะแล้วก็มีเป็นโช้คไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้ก็คือเป็นออปชั่นพิเศษนะคะสุดๆนะคะเอาละค่ะน้องแพรวลองนั่งยังคะ
ลองแล้วค่ะ
ลองแล้วนะคะถ้างั้นเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตนะอ่านะคะรู้ใช่ไหมคะว่ามันมีโหมดหนีเมียเที่ยวเดี๋ยวพี่เอกจะสอนไว้ให้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแฟนเอาไปขับเนี่ยเราจะได้รู้อ่าจะได้รู้ทันเขานะคะ <laughs> ค่ะเอาละค่ะมานะคะขออนุญาตค่ะ แป๊บหนึ่ง ขอปรับเบาะหน่อยนะคะขาขาพี่ยาว <laughs> ค่ะ เอาละค่ะ นี่เลยนี่เลย เอาละค่ะเห็นไหมว่าอันนี้เงียบ เสียงจะเงียบมากน้องแพรวดูตรงนี้ค่ะ นะคะ เวลาปรับนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่าเวลาปรับนะคะกดตรงนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะกดโอเคเพราะว่าพอดีประตูเปิดอยู่จะเห็นได้เลยนะคะตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะนี่คือตัวที่มีโช้คไฟฟ้านะคะตัวโช้คไฟฟ้าเนี่ยมันจะดีตรงไหนตัวโช้คไฟฟ้าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโหมดนะคะเอ่อปรับเปลี่ยนโช้คอะค่ะตามโหมดการขับขี่นะคะตัวนี้ก็คือมันจะมีโหมดขับขี่นะคะก็จะมีเป็น normal นะคะก็จะมีโหมดการขับขี่แบบหลายโหมดเลยนะคะโหมดตรงนี้ก็ได้ normal ก็คือขับขี่ทั่วไปอ่ะมาดูโหมดใกล้ๆค่ะ normal นะคะก็คือขับขี่ทั่วไปนะคะอันนี้ connect อ่านะคะแล้วก็จะมีสปอร์ตนะคะก็คือขับแบบสปอร์ตเลยนะคะมี race track นะคะก็สนามแข่งนะคะแล้วก็จะมีเป็น อ่า drag นะคะ อ่านะคะแล้วก็มีเป็น snow นะคะตรงนี้นะคะจะมีโหมดการขับขี่ตรงนี้ด้วยเอาละค่ะทีนี้เรามาปรับเสียงท่อกันนะคะปรับสามารถปรับได้นะคะก็คืออ่าไอตัวโช้คไฟฟ้าเนี่ยนะคะมันก็ปรับเปลี่ยนตามโหมดถ้าถ้าสมมติ normal ก็คือโช้คก็จะนุ่มนะคะขับขี่ก็จะมีความนุ่มนะคะแต่ถ้าเป็นสปอร์ตก็จะเริ่มแข็งขึ้นนะคะแล้วก็จะมีกับปรับเสียงให้เองอัตโนมัติด้วยค่ะอันนี้นะคะก็จะมี My Mode นะคะ Exhaust Mode นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้มันเป็น normal อยู่นะคะก็คือเสียงก็เลยจะเงียบนะคะแล้วถ้า quick เนี่ยอันนี้ก็คือเงียบเลยนะเนี่ยค่ะ quick ตัวนี้จะเงียบกิ๊บเลยค่ะนี่แหละค่ะที่ว่าสมมุติว่าเราลูกหลับใช่ไหมคะแล้วหนูอยากจะขับออกไปข้างนอกใช่ไหมคะหนูก็กดตัวนี้เวลาสตาร์ทเนี่ยมันก็จะเงียบน้องก็ไม่ตื่นนะคะแล้วก็ถ้าแฟนขับก็ก็เหมือนกันค่ะเขาก็จะหนีออกไปหา <laughs> ออกไปเที่ยวได้นะคะ ทีนี้พอเราออกออกไปข้างนอกนะ เราก็อยากจะให้เสียงมันลั่นนะ เราก็ใส่ตัวนี้เลยค่ะ แล็กแท็กนะคะ อันนี้ก็จะเสียงลั่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กดตัวเนี้ยนะคะ แล้วก็เนี่ย อ่ะ ลองดูนะ อืม เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบ อ่าเขาเรียกว่าขับแล้วมันได้อรรถรสได้ได้ได้ความความสนุกนะคะ ความสนุกแล้วก็คือเครื่องก็แรงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่เสียงลั่นนี่มันก็แบบมันก็มันก็มันไปด้วยอ่ะขับไปด้วยมันไปด้วยอ่ะ <laughs> ยังไงดีอ่ะ <laughs> นะคะก็อย่างอื่นนะคะ ก็เครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็น บี แอนด์ โอ นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักมานะคะ เราเหลือสีแดงนะคะสองคันเท่านั้นนะคะ จัดรายการนะคะ ก็ราคาเริ่มต้นที่โทษที อ่า สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันหน่อย เป็นไงคะ วันนี้ได้มาป่าไปขับละ <laughs> อ่า ตั้งเป้าไว้นานหรือยังคะคันนี้
ก็อยากได้มานานแล้วค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ ก็อยากได้มานานแล้ววันนี้ก็สมหวังละ <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ ท่อนะคะ พาชมเลยนะคะ High Performance นะคะ สวยไหม สวัสดีค่ะทุกคนทักทายค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ วันหยุดเราก็ไม่พักเมื่อลูกค้าที่รักของเรามาออกรถกันนะคะ <laughs> เอาละค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปปิดทริปกันเพราะเดี๋ยวคุณแพรวก็จะรีบไปธุระต่อใช่ไหมคะ ค่ะ ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็คุณแพรวพอจะฝากเพื่อนๆได้ไหมคะ แนะนำ เอ อี วาย ยังไงได้บ้าง
อืมก็
ใครที่สนใจรถอยู่
ใช่ใครที่สนใจรถแบบพวกรถสปอร์ตรถหรือว่ารถครอบครัวอะไรเงี้ยก็ แนะนำค่ะเพราะว่าบริการดีมากเลยค่ะหลังการขายก็โอเค
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันทริปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่าพาชมรถเลยค่ะ บนโชว์รูมมีอะไรบ้างก่อนจบเนาะ เอาละค่ะ สวัสดีทุกคน ใครมาทักทายนะคะ ไม่ได้ตอบใครอย่าว่ากันนะ